ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนการลดต้นทุนนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าต้นทุนไหนคือต้นทุนที่ดี และต้นทุนไหนคือต้นทุนที่ไม่ดี ต้นทุนที่ดีหรือ Good cost คือ ต้นทุนที่เกี่ยวข้องหรือทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ ต้นทุนที่ส่งผลต่อคุณค่าของสินค้าหรือบริการของเราไปสู่ลูกค้า ต้นทุนที่ส่งผลต่อความสำเร็จของธุรกิจ ตัวอย่างของต้นทุนประเภทนี้ก็คือ ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มคุณภาพของการผลิตสินค้าหรือเพิ่มคุณภาพของบริการของเรานั่นเอง สำหรับต้นทุนที่ไม่ดีหรือ Bad cost ก็คือ ต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่ส่งผลหรือไม่ส่งเสริมให้เราไปถึงเป้าหมาย ต้นทุนที่ไม่ได้ทำให้คุณค่าของเรากับลูกค้าสูงขึ้น ต้นทุนที่ไม่ก่อให้เกิดการเพิ่มมูลค่าของสินค้าหรือบริการ ตัวอย่างของต้นทุนประเภทนี้ก็คือ ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขงานที่ผิดพลาด หรือต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำออกมาผิดนั่นเอง